ผมครับดอกแบบใหญ่เลยพี่น้อง ดอกแบบตันเลยครับ ดอกตันครับดอกนี้ดอกงามเลย เกิดอยู่ข้างนี้ครับผมพี่น้อง บ่เห็นบ่มีใครเห็นครับ บัวบอยโศกมานะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีรอบสองครับผมพี่น้อง เมื่อยครับผม วันนี้บ่าวบอยเมื่อยขนาดครับข้านเข้ามาหาเห็ดครับผมพี่น้องครับ จังไดฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับผมพี่น้องครับ หากรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวบอยด้วยครับเด้อ เดี๋ยวตามมาหาเห็ดนำกันครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้พี่น้อง เหมือนเข้ามาก็เมื่อยเอเล่พี่น้องเอ้ย ห้องเห็ดครับพี่น้องครับ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็น
พี่น้องเอ้ยพี่ ห้องเห็ดครับ เก็บเห็ดนำกันครับผมพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ
โอ้ขึ้นจริง
อยากขอบคุณอีกสักครั้ง
ๆพี่น้อง
ดอกที่สองครับ
บ่าวบอยชอบดูครับ
คันอยู่ปีครับผมพี่น้อง
พี่น้อง
ดอกที่สามดอกที่สามครับ
ดอกข้างในมันก็เอาเลยดอกข้างในข้างใน
โอเค ดอกที่สี่ครับผมพี่น้อง ดอกที่สี่ดอกที่ห้าบู๊พี่น้องจะเอาได้พี่น้องเลย
ครับ พี่น้องครับพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อึ๊บ
มือนี้มือเลขออกให้โชคให้มาเด้อครับ เลขก็ให้ถือเฮ็ดก็ให้ได้ครับ
โอ้
พี่ดอกนึงมาง่ายนะครับพี่น้องครับ
ครับหาดอกแล้วผมอยู่นี่
นี่
ครับนี่ครับผม นี่พี่น้อง
เอาไปจกเอาอยู่ฟังเหมือนครับ
โอ้จกเห็ดแล้วครับไม่จกปลาแดกพี่น้อง
เป็นมันลำบากการจำ
โอ้ย
โอ้ ข้านเขามาเพื่อจะหาเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งบริเวณกัน ไอ้
มือจี้ครับ
บาเวทนาข้านเขามาเพื่อ
<coughs>
ทีนี้เขาหน่อย
ขันอยากกินกับบุกครับผม
มันมันง่ายๆ
ขันอยากกินเห็ดกะ
โลละร้อยสองร้อยไม่ได้แพงหรอกพี่น้อง
หกปันไดก็ต้องได้หมดแล้วครับผมพี่น้อง
เพื่อจะได้แต่ละดอกครับ
หมดครับผมพี่น้อง โอ้ย เมื่อยเมื่อยครับผมพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นว่าความทุกข์ความยาก
ไป ไป
ที่มาจะระดอกอ่ะ ที่มา
ดอกนึง
ที่มา มึงดูนี่หน่อย ใช่หรอ
จับเสียงที่หัน
ผู้บัญหาเอาได้มาทำมามือรุ่นยังไง
เดี๋ยวขอสิเขาไปนี่เด้อนี่นี่นี่มองพูดตั้งทุกคู่อยู่พุ่น
พี่น้องผม เฮ้ยพี่น้องครับ
เสียงเลี้ยงปล่อย
เก็บเอาเนี่ยเห็ดเพิ่งเรื่องเขาได้สองดอกบักไงหนึ่ง
ไปสิไปทางทางเจ้าตรงมือไปทางโค้งทางนาก็ไปหาไม่
คนนะครับผมพี่น้อง แบบงามเลยแบบงามแบบงามครับ
จะไปหาทางอื่น
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับ ฮะ เออ มันเพียงหัวดินครับเมีบเราครับพี่น้องผม ทั้งเมีบทั้งข้านครับข้านไปแล้วพี่น้อง
ลมสายพี่น้อง
ผมครับทึ่ม โอ้ยพี่น้องเลยนี่แหละครับความทุกข์ความยาก เฮ็ดในห้อง ฮะ
มุนเขาไปฟังคุณคุณคุณไป
เดี๋ยวเราขอเอาดอกนี้ก่อนแป๊บนึง เอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน นะครับพี่น้องผม สองดอกนึงบักใหญ่เลยพี่น้อง
คิดว่าจะเห็นง่ายเลยเฮ็ด
โอ้สามดอกสามดอกครับพี่น้องผม นี่ ขอเงาๆเลยพี่น้องผม นี่ดอกที่สองครับนี่ดอกที่สามครับ
นี่นี่ตัวนั่นนี่ นี่
หัวได้กระหมุนมากเนี่ยมันก่อหมุนบ่เถิงนะ
นี่เด้อ มันไปบ่ได้นี่เมื่อขอดไปเขาบ่ได้นี่ นี่ สองดอกสามดอก
ใช่ละ
นี่นี่นี่หนึ่งดอกนี่สองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเลย คือสมุนไปได้บงหกกระดอก พี่น้อง เบิ่งก่อนครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้องได้มาแล้วครับ หกดอกครับผมพี่น้อง หกดอกเจ็ดดอกครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเสือขาดเมื่อพี่น้องบางทีครับ ว่าบ่บ่อยบ่เอาครับผมเสือขาดอีดีครับ หลังนี่ขาดเมื่อครับผมพี่น้อง นะอยู่ใกล้ทันศอก หมุนผลครับเขาไปน้อยๆผลครับ มองเขาบ่หมุนครับผมพี่น้อง ไปมองเขาบ่ไป มองพี่น้องเพิ่นบ่เขาพี่น้อง นี่ครับบ่บ่อยได้ครับ มันกระตาบ่บ่อยครับ มันนี่มีแต่ดอกเห็ดงามๆครับผมบ่หน่อยซ้ำหมู่ว่านนี่ครับง่ายกว่าหมู่ว่านนี่ครับตึงกว่าครับผมพี่น้อง เพราะว่าจงไว้ก็มีครับผม เบิ่งน้องกันอีกครับพี่น้องผม เบิ่งอีกครับผมพี่น้องครับ ครับผมเห็ดครับ ผมครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาแล้วครับ เบิ่งน้องกันอีกครับผม พี่น้อง คนมาหลายครับผมพี่น้อง บ่แห้งบ่ได้ครับพี่น้องบ่แห้งบ่ได้ครับคนมาหลายครับ จุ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 ครับจุจุ เบิ่งกันอีกครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่บ่อยพออีกดอกนึงดอกบักง่ายเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งครับผมพี่น้อง คนบ่เห็นครับผมพุ่น ดอกบักง่ายครับสมบูรณ์ครับดอกนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ต้องครับผมพี่น้อง ใจอลังการเลยพี่น้อง นะครับ พี่น้องเป็นดอกน้อยๆครับ โอ้พี่น้อง ได้ซ้ำนี่หมดไม่ยังไข่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ครับผม อ่าพี่น้องผม เอาข้าวกันครับผมพี่น้อง ยุงกีดินออกก่อนครับ ผมครับดอกแบบใหญ่เลยพี่น้อง ดอกแบบตันเลยครับ ดอกตันครับดอกนี้ดอกงามเลย เกิดอยู่ข้างนี้ครับผมพี่น้อง บ่เห็นบ่มีใครเห็นครับ บัวบอยโศกมานะครับผม ดอกใหญ่ๆครับ เราเบิ่งกันอีกครับพี่น้องผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อพี่น้องครับ หาเห็ดนำกันครับผมพี่น้องผม กี่บ่าวบอยเอาอยู่นี่ครับพี่น้อง บ่าวบอยเอาอยู่ก้อนหินก้อนนี้ครับก้อนขี้ดินก้อนนี้ครับนี่บ่าวบอยเห็นอีกดอกนึงครับ หมุนๆครับผมพี่น้อง ครับ เอาพี่น้อง ตรงนี้ก็อยู่ก้อนขี้ดินกันครับ เดี๋ยวงัดก่อนครับผม นี่ ได้แล้วพี่น้องผม ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว พี่น้องสองดอกนะครับ พี่น้องสองดอก สองดอกนี้บอบอสิปิดไว้ครับผม ปิดไว้ปิดไว้ครับ ทำลายหลักฐานครับ เบิ่งกันอีกครับพี่น้องผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับผม นะครับผมพี่น้องครับ เก็บเห็ดนำกันครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับผมพี่น้อง เบิ่งกันอีกครับผม เฮ้ยพี่น้อง
นะครับ
ใช่ละ
อืม
โอ
อ่า
้
สองดอกครับ
ต้องเป็นบ่เห็นครับ
ในดอกนึงนี่บักง่ายเลยครับ
ใช่ละเอาละบ่
เนี่ย
เอาละบ่
อืม เป็นดอกใบส้มนะครับ
เบิ้งกันอีกครับผมพี่น้องครับ กระตาพี่ห้อยดินครับ นะครับผมพี่น้อง
เกิดใหม่ก็หลาย
หมุนลงครับ
ดอกมีแต่ดอกตุ้มๆครับ
กระตา กระตาพี่ห้อยดินที่อีสานครับผมพี่น้อง นะครับ
ต่อครับพี่น้องครับ
ตาของ บ่าวบอยครับ พี่น้องผม ตาบ่าวบอยครับผมพี่น้องครับ
บ่าวบอย บ่าวบอยก็ได้หลายครับพี่น้องเบิ้ง
เห็ดดอกนี้ยาเฮ็ดคอยได้บ้างครับ
อู้ดอกตันๆใหญ่ๆงามๆครับ
พี่น้อง
อันนี้ของบ่าวยศนาครับ
ของผมพี่ห้อยดินครับ เบิ้งเนี่ยเบิ้งในซ้ำนี่มันก็ยังสีอยากบานเลยเห็นไหม
แม่น มืออื่นนี่มาอีกมันผลใหม่ มันผลคู่มือ
ดอกบ่ใหญ่ดอกครับผมขั้นสมบูรณ์อีหลีจังสีซ้ำนี่ครับผมพี่น้อง
เออก็ถือว่ามันงามอยู่มันติดตุ่มๆมาไปลุ้นน้ำกันข้างหน้าครับพี่น้องครับ
ครับ นะครับไปเบิ้งกันครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง เบิ้งดอกนี้ครับ พี่น้องครับผม ทำนี้ครับผม ลูกขาออกครับผมลูกขาลูกแข้งออกน้ำ ลูกกินออกน้ำ
เสือเป็นไว้ครับ
อย่างนั้นก็เกี่ยงเกี่ยงทำนี่ก็ยังไข่ครับผม
เกิดอีก
ฝากติดตามนี้ด้วยครับฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมของบ่าวบอยขวัญชัย Channel ครับ หากถ้าเกิดว่าพี่น้องรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนี้เด้อครับผมบ่าวบอยขวัญชัย Channel ครับวิถีชีวิต ของคนอีสานบ้านนาครับ การหาอยากหากินครับ อันใดพอเคยพอโดนๆจังพออังสิกะ ตื่นเต้นเป็นตาหนายครับผมพี่น้อง มวลชื่นโฮเซลครับพี่น้อง พี่น้อง คงบ่ถือสานะครับผมพี่น้องครับ ฝากช่อง บ่าวบอยขวัญชัย Channel ครับพี่ฮอดินเทนอีสานครับสองช่องไอ้น้องครับ นี่จังสี่แล้วครับผมมาหาอยากหากินครับผมพี่น้องครับ หาไปเบิ้งน้ำกันนี่ครับผมพี่น้อง ผมพี่น้องมาเบิ้งครับ โอ้พี่ดอกนึงครับผมพี่น้องพี่
เปิดได้ก็ได้
ดอกบักไง
นี่เอาดอกนี้ก่อน
เอาดอกนี้ก่อนครับ พี่น้อง
เห็ดเผิงครับเห็ดเผิง
ไอ้เจ้าได้อยู่ใส่ เจ้าได้จากดอก
โอ้ยไม่ใช่ถ้าเรา
เจ้าได้จากดอก
สอง
ทั้งคุณ คุณพี่ห้องจึงกำลังเอาครับทั้งคุณ สองดอกบ้าบอยก็พ่อสองดอกที่นี่พี่น้องผม
โอ้ครับ
นี่ดอกนี้แห้งงามพี่น้อง พี่น้องผม ผมเบิ่งดอกนี้ครับ
ดอกนี้ครับ
โอ้ยพี่น้องเลย ดอกงามดอกงามเลยครับ
ครับเนี่ย
พี่น้อง โอ้ครับผมพี่น้อง ดอกเวกงามให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เออเออไปโลด นี่ นะครับคนเกียงๆนะครับผม นี่ครับดอกน้อยเพิ่นครับ เสือเพิ่นดอกน้อยเพิ่นครับ ที่ไปเพิ่นซุ่มเพิ่นเย็นครับต่อไป เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับพี่น้อง ครับบอกไว้ได้สองดอกครับงามๆเลยพี่น้องผม ติดตามกันเด้อครับผมพี่น้องครับมาเห็นน้ำกันครับพี่น้องครับ เห็นแล้วครับผมพี่น้องดอกนึงครับ พี่ครับผม โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง นะครับผม พี่น้องปฏิว่าคือเซลเท่คือพากันเซลแถวปฏิว่าที่ว่าอยากไล่ปฏิว่าหรอครับ จังสี่แล้วครับผมคนบ้านนอกเคยพอของห่างพี่น้อง ของห้าง <laughs> เงินเหรียญบาทสตางค์ห้างพี่น้องนี่ สามดอกแล้วครับบ่าวบอยพออยู่นี่ครับพี่น้อง ฝาก ติดตามกันครับผมพี่น้องครับ เห็นดอกหนึ่ง ครับ พออีกแล้วครับผม พี่น้องครับ ดอกขาวๆงามๆเลยพี่น้อง ลองน้ำกันชัดๆครับผมพี่น้องครับ โอ้นะครับผมพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับผม เอาให้น้ำกันเก็บให้น้ำกันครับพี่น้องครับ กวนขาวๆไว้ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้องผม ครับเมื่อกี้ได้สี่สามดอกครับอันนี้สี่ดอกแล้วครับ โอ้นะพี่น้อง สี่ดอกแล้วครับมีแต่ดอกสวยๆด้วยครับผม ดอกสวยๆแกงแซ่บๆครับหวานๆครับผมพี่น้องครับ ดอกตุ่มๆครับผม แกงกับบ่ดำครับน้ำบ่ดำ ก็คือดอกบานครับดอกบานดอกใหญ่ในน้ำสีดำครับผมบางคนเป็นกัด ต้มน้ำหนึ่งแล้วก็ลิ้นน้ำออกก่อนนะครับมันจึงต้มน้ำสองครับ แต่ว่าดอกน้อยๆตุ่มๆสิครับ ต้มน้ำเดียวแกงได้เลยครับผมพี่น้อง ติดตามกันครับพี่น้องครับ เบิ้งครับผมพี่น้องหมูนี่ครับ พี่น้องมาเบิ้งหมูนี่หมูเดียวเลยครับ โอ้พี่น้อง เกิดขึ้นมาได้ยังไงพี่น้อง คุณครับ หนึ่งดอกสองดอก สามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอก เจ็ดดอกแปดดอกเก้าดอก เก้าดอก นี่พี่น้อง เบิ้ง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 ครับผม เบิ้งดอกเห็ดครับผมกำลังเกิดครับ โอ้นะครับผมพี่น้อง เบิ้งอยู่บ่ไอ้ เบิ้งอยู่บ่ เบิ้งจี นะครับ ดอกมันมีดอกใหญ่ดอกน้อยนะดอกไม่ใหญ่ ท่อกัน ครับหนึ่งสอง
เป็นแต่มีเถอะปอยแถวเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าดอกครับดอกน้อยนะพี่น้อง
ไปทางไหนวะ
นี่เด้ ขวามือนี่ขวามือ ลงไปหันก็ได้ นี่พี่น้อง
ไปออกอยู่ข้างใน
เห็นป่ะ ปึ้งเลย
แล้วมางามทุกคน
นี่พี่น้องครับ
มันออกตัวทาง
นี่พี่น้อง มาดินชิมมาเบิ้งน้ำครับผมพี่น้องครับ นะครับเก็บเห็ดน้ำกันครับพี่น้องผม
ครับ ข้าเห็นบ่าวบอยพออีกแล้วครับ อู้มางามพี่น้อง
นี่พี่น้อง คนพี่น้อง
ไม่บอกบ่าวบอย นี่น่ะ
หกเจ็ดแปดเก้าดอกครับแต่ว่าดอกน้อยครับแต่ว่าดอกน้อยสิบ่เอาเนาะอ่ะเนาะ น้อยแห้งสิบ่เอาเขาจะเอาแต่ดอกพอดีเนาะ
เก็บเก็บเอา
นี่ครับดอกเอาดอกพอดีจริงๆครับพี่น้อง้
โอ
นี่ ดอกที่สอง
งามเลยครับพี่น้องครับ
นี่ครับดอกน้อยคุณนะครับ นี่ครับ
กำลังเสือเป็นกอเป็นกออยู่พี่น้อง
พี่น้องสาม เอาดอกนี้ครับอันนี้
มันขนาดมีอยู่บ่
อึ๊บอึ๊บนี่
เอาไปสั่ง
เป็นเสียซะ เอาอยู่บ่อันนี้
เอาเอาเอาเบิร์ด
ครับ
อ่า
มันไก่ครับผมพี่น้อง ไก่ไก่สิบริย่างมาเทียรุ่นครับ
เอากับบริย่างมาอีกมันไกลทางห้อง
แต่ว่าดอกน้อยๆจังสียังสีเอาไว้อยู่ครับนี่
เออเดี๋ยวมาหาอีกอยู่
นี่ครับนี่ นี่จังสีครับเอาไว้อยู่ครับ นี่ครับผม ได้นี่ครับผมพี่น้องครับ
หมานครับพี่น้อง เดี๋ยวหา
มาน้ำกันครับผมพี่น้องครับ
ออก
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สำเนียงก่อนครับผมพี่น้องครับ มาบ่อยสุขอโทรหาเห็ดก่อนครับผมพี่น้องขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์ครับผมมีจริงเวทสินเด้อครับพี่น้องผม ขออยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ